คือบางทีเรื่องที่เรา ควรให้ความสนใจเนี่ยมันก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเมือง
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจแต่มันก็มีเรื่องที่เราควรให้ความสนใจ ที่มันเป็นเรื่องจูงใจมันเป็นเรื่องทำให้จิตใจเนี่ยมันแจ่มใส ร่าเริงเบิกบานเนี่ย คือเรื่องของการรู้หลักธรรมเนี่ยนะ
ค่ะ
ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คือผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ใช่คนใกล้วัดนะ แต่ว่าผมเป็นคนชอบอ่านนะ คือ เรื่องของ ธรรมะมันก็มีทั้งแบบลึก แบบกว้างแบบเอามาใช้ประโยชน์นะแต่ผมบอกก่อนเลยนะว่า เวลาคนบอกว่าแบบมีปัญหาแล้วให้ไปหาหลักธรรมมาแก้ปัญหาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ทันหรอก
ทำไมคะ
คือเราต้องรู้หลัก ธรรมบางหลักนะ
อืม
หมวดธรรมบางหมวดที่จะเอามาใช้ประโยชน์เนี่ย
ค่ะ
คือจะต้องมีไว้ในเสบียงกลัง ก่อนนะคราวนี้ความยากง่ายมันก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็อ่านหนังสือธรรมะที่พระท่านเทศท่านอะไรหรือเป็นหนังสือที่พระท่านเขียนอะไรก็แล้วแต่นั้นก็ แต่อ่านเป็นเสบียงเก็บไว้เป็นเสบียงกลางถึงเวลาจะได้ดึงออกมาใช้
ค่ะ
นะอย่างบางคนบอกโอ๊ยต้อง อะไรเกิดอกหักเงี้ย อกหักรักคุดเนี่ยไม่ทันแล้วถ้าเกิด
อกหักรักคุดตุ๊ดเมิน จิ้งจกทักรักสามเศร้า
อะไรนะไม่ทัน
<laughs>
คือต้องรู้ละ
ค่ะ
คืออันนั้นมันทำให้จิตใจมันเศร้ามากอันนี้ จะทำยังไงมันก็ต้องมีหลักในการดูพิจารณาไปตามความเป็นจริงเราก็ต้องเข้าใจเรื่องอารมณ์ที่มันมากระทบอะไรเงี้ยมันต้องมีหลักอะนะคือถ้าพูดถึงวงกว้างเลยเนี่ยนะหลักถ้าเป็นหลักทั่วไปเลยเนี่ย เวลามองสรรพสิ่งก็ต้องมอง ว่ามันตั้งอยู่ดับไปเนี่ยภายใต้กฎพระไตรลักษณ์
ค่ะ
อนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งอันนี้เวลี่ยากนะผมจะบอกให้พูดง่ายแต่เวลามองจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่า มนุษย์เนี่ย จะมีความรู้สึกว่ามันมีคำว่าชั่วขณะ
อืม
จนทำให้เหมือนกับว่าอันนั้นน่ะมันตั้งอยู่จริง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยชั่วขณะมันไม่มีนะ มันก็เป็นความต่อเนื่องเป็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและเป็นความเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เพียงแต่ว่าเราต้อง ปฏิบัติตามหรือว่าเข้าใจมันไปตามที่มันเป็นตามความเป็นจริงไม่ให้มันขัดกัน หลักของการจะดูพวกนั้นมันก็มีหลักใหญ่สำคัญคือความต่อเนื่องของเหตุปัจจัยทั้งหลายเนี่ย อันนี้ก็คืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท
คือ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ ในวันเพ็ญเดือน6วันวิสาขะนี่ตรัสรู้เรื่องนี้อันนี้ยากเกินไป นะเอาเรื่องของหลักการในการที่จะอบรมบ่มเพาะตัวเองอาจจะต้องใช้หลักไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือแม้แต่การจะอยู่กับเพื่อนร่วมโลกจะต้องมีความเมตตาต่อกันต้องเจริญพรหมวิหารสี่
อืม ค่ะ
หรือเราจะทำอะไรการงานให้ประสบความสำเร็จเราต้องมีอิทธิบาทสี่อะไรเงี้ยหรือเราจะทำให้ใจเรามันร่าเริงแจ่มใสเราต้องใช้สมาธิห้าเลย